การบ้านไม่ค่อยจะอยากทำสะกิดไม่เคยจะติด หรือว่าติดก็จริงแต่ติดแป๊บเดียวอะเครื่องไม่ฟิตสตาร์ทติดยาก
ค่ะ
จนมีวันหนึ่งค่ะ คุณผู้ชายที่ปัญหาเยอะๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ มีเพื่อนของเขาแนะนำมา ตอนที่เขาลองเขาไม่กล้าบอกเรานะ ว่าเขาไปลองอะไรมา
อือหือ
หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้ว เฮ้ยทำไมเธอเปลี่ยนไปนะ
นั่นแน่
ไปทำอะไรมา
หน้ามือเป็นหลังมือเลย
ทำไมมันมีเวลาที่ยาวนานยิ่งขึ้น
อ่าฮะ
ค่ะ
สตรองยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
แนบแน่นยิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เฉลย
อ่าฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเพื่อนให้มาลอง
อืม
ต้องบอกว่าคือน้องชายเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
อื
อืม
จริงๆนะ
ม
ค่ะ
เปลี่ยนอย่างแรกเลยค่ะ คือเวลาเรามีกิจกรรมอะไรร่วมกันมากขึ้นเนี่ย มันก็ happy ขึ้นนะ in love มากขึ้น
อืม
รักกันมากขึ้น พูดภาษาเดียวกันมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ วันนี้ค่ะตัวช่วยนะคะ จากธรรมชาติแบบ 100% เลย
อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของผลข้างเคียง
จริงๆค่ะนะคะ
ค่ะ
สำหรับ LEON ตัวนี้ค่ะ ง่ายๆเลย วันนี้ถ้าคุณจะมีกิจกรรม อย่าเพิ่งบอกแฟนค่ะ ซื้อไปแล้ว อย่าบอกแฟนนะคะ ทานไปก่อนสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยไปสะกิดกัน
อ๋อทำเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
อ๋
เซอร์ไพร
เหรอคะ
อ
ส์วันนี้โอกาสพิเศษนะคะช่างกล้อง
อืม
ค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม เซอร์ไพรส์กินได้ก่อนเลยครึ่งชั่วโมงค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ทุกอย่างปฏิบัติตัวเหมือนเป็นปกติดู
ค่ะ
ถ้าใครบอกว่าลีลาไม่ดีลีลาไม่เด็ดคุณลองดูค่ะลีลาคุณจะเด็ดเองยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ครบครันเลยสำหรับ LEON ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ วิตามิน B รวม ซึ่งช่วยในเรื่องของระบบประสาทและสมองครบเลย
อืม
อย่างเช่น
ค่ะ
B1 B3 B5 และ B12 อัดแน่นอยู่ในนี้เรียบร้อยเลย
อืม
ที่สำคัญค่ะ ตัวช่วยในการเพิ่มอสุจิ คุณรู้ไหมคืออะไร ซิงค์แล้วก็ amino acid
อ๋อซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าสมมติใครที่ต้องการวัตถุประสงค์อย่างการมีบุตร
ตัวนี้แหละ เพิ่มสเปิร์ม
ใช่ไหมตัวนี้ก็จะดี
ใช่ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะทำให้คุณแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ และขาดไม่ได้เลยค่ะ สารสกัดตัวนี้นะคะ จะเป็นการเพิ่มฮอร์โมนของผู้ชายให้ปึงปังเตะปิ๊บดังยิ่งขึ้นก็คือ L-arginine
อืม
อ๋อ L-arginine
คือตัวนี้เนี่ยหลายๆคนที่อายุเพิ่มขึ้นฮอร์โมนความเป็นชายมันจะลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้สามารถช่วยได้ค่ะ หลายๆคนถามนุกมาเยอะมากมันปลอดภัยไหมนุกบอกก่อนนะคะว่าอะไรที่ไม่ดีไม่ปลอดภัย
ค่ะ
เราจะไม่ให้คนที่เราคนรักเรารักทานแน่นอน
ค่
ค่ะ
จริงๆค่ะ
ะ
เขามีอะไรการันตีให้แบบเรามั่นใจไหม
อย่างแรก
อ่
คะ
เลยค่ะคุณขาข้างหลังนะคะ
า
กล้องซูมมาเลยค่ะ มีอย.เห็นไหมคะ
อือหือ
อย. อย.ไทยนะคะอย.ตัวนี้เนี่ยเป็นการรับรองมาตรฐานค่ะจากนะคะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ค่ะเหมือนอย่างบาง
และอย่างพี่นุกเองมีการแนะนำคนรู้จักหรือว่าคนใกล้ตัวแล้วเขามี feedback อะไรกลับมาไหม
จะบอกว่านะคะเพื่อนนุกเนี่ยคือทีแรกแฟนเขาไม่กล้าทาน
ค่ะ
อืม
เพราะเขากลัวว่าจะเป็นอะไรอย่างนี้ กลัวจะมีเอฟเฟกต์หน้าดงหน้าแดงหรือเปล่า
อ๋อ
มีหัวใจเต้นเร็วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
อ่าฮะ
นะคะ เขาแอบเอาไปใส่น้ำให้แฟนเขาทาน อันนี้อย่าทำตามนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทีนี้ปุ๊บ เฮ้ย แฟนเขาบอกเองว่า เธอวันนี้ฉันรู้สึก happy มากเลยอ่ะอยากจะ happy ละอีกสักรอบหนึ่งได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะอะฮะ
แล้วเขาค่อยเฉลยว่า คุณรู้หรือเปล่าฉันเอาอะไรใส่ให้คุณทาน
อ๋อ
หลังจากนั้นเขาก็สั่งซื้อเองเลย
อ๋อมาเฉลยทีหลัง
อืมอืม
ใช่หรือไม่มีปัญหาแล้วอยากจะลองทานเพื่อกระชับรักก็ได้เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งคนที่มีปัญหามีบุตรยากนะคะวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยละกันนะคะยังไงวันนี้ค่ะ1กล่องนี้ค่ะทั้งหมดนะคะ10
ค่ะ
เม็ดจากราคาอยู่ที่ราคา990 บาทเหลือเพียงแค่690 บาทนะคะ
อืม
วันนี้ซื้อ2กล่องค่ะรับไปเลยค่ะอีก1กล่องนะคะ3กล่องเลย30 เม็ดนะคะในราคาเพียงแค่ 1,380 บาทรีบโทรเลยค่ะจองสิทธิ์เลยนะคะที่เบอร์091ค่ะ5491495ค่ะนะคะยังไงหรือว่าถามแอดมินมาก็ได้เรื่องบนเตียงใครว่าไม่สำคัญสำคัญมากๆเลยนะคะยังไงกระชับรักกันกับ
อืม
LEON นะคะ
ค่ะเรียกความมั่นใจของคุณผู้ชายกลับขึ้นมานะคะวันนี้ขอบคุณคุณนุ๊กมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับสุขภาพให้กับพวกเราค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ